เอาไปชมกันต่อไป <laughs> ไปแล้วทีมงานรถวิน ขึงสลิงเรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าจะยืนดูตรงนี้ไหม แต่บ่กล้าวะ <laughs> บ่เอาดีกว่า ไปพูดเลยไป มาชมภารกิจ กู้ZX 120-1จมครับ ฮิตาชิ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นครับยังไม่กระดุกไม่กระดิกเลย มาดูอีกรอบหนึ่ง โดยทีมงาน รถบินผู้ชำนาญการครับ กำลังคุยกันอยู่จะเอายังไงดี เอาแบบไหน ไปเดี๋ยวเราไปดูที่แมคโครดีกว่ามันกระดิกบ้างไหม ไปดูกันหน่อยครับ มาดูครับว่ามันจะกระดุกกระดิกไหม มาดู
ถ้ามันหนักมากก็โกยหน้าเนี่ยโกยหน้าเนี่ยที่เหมือนผม
โอ้โห มีของกินนี่เองพ่อแต่มานั่งอยู่ตรงนี้แหละ
กินเขา
นี
มานั่งเฝ้า
่
คุณจะเปิดท้ายรถเก๋ง
ฮะ
คุณจะเปิดท้ายรถเก๋ง
หิวขนมแล้วไหม
ของเขา
ขอกินฮะ จ่ายตังค์เขาก็ได้ตัว
เจอจัง
กี่บาทเนี่ย20 บาท
นี่อันนี้มันค่อยมีหลายคลิป
นู่นอันนั้นหลายชิ้นแกะด้วยจะกินด้วย
ค่อยได้แบ่งกัน
เออเนาะเอาชั้นเดียวแกะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดราม่าพี่เยอะอีกเลย
เขาบ่ว่าหรอก
เขากินมาม่าผม
<laughs> มันกระดิกไปนี่
อีกนิดนึง
บ่ กระดิกนิดนึงครับ ให้ดูหน่อยมันไปไหม มันกระดิกบ่ลุง
อยู่มีอาการอยู่มันสะเทือนนะรู้สึกว่ามันนั่นเลยให้ตัวอยู่ แต่ว่าทำไมไม่นั่นมาเนี่ยมันทำตัวเองไม่ได้ก็เลื่อนมาหน่อยหนึ่งก็โกยหน้า
อ๋อ อืม
อันนี้
ต้องคนขุดบ่
ต้องใจเย็นครับคนต้องขุดหน้าออกหน่อยนึง
โอ
พอ้ลากขึ้นขึ้นในใหญ่กว่านี้อีกเอ้ยวันนั้นอ่ะผมขอ40,000ได้ไป20,000กว่าขาดทุนยับเยินซื้อสลิงหมด40,000กว่าบาท
ยเนาะ บ่ ปาด
ผมมาป้าเลยกินเลยให้มา20,000ทำอะไรผม
ให้มา 20,000นี่แหละปัญหามันอย่างนี้แหละ
เงิน 20,000
ถ้าเจ้าของรถมัน
บางคนมาเห็นสลิงน่ะหัวเราะผมพูดแล้วผมซื้อสลิงหมดเป็นแสนเขาว่าผมพูดเล่นว่าเราไปซื้อเอาเลยอย่างนี้ ก็ปากเลย3 โลแสนกว่าบาท
ครับ
ผมไปซื้อมาเขาหัวเราะว่าผมพูดเล่นเขาไปดูปากเลยผมว่าไปดูด้วยหน่อยนะลังมัน โซ่พวกนี้ครับแต่ก่อนตู้นี่อย่างหลายเลยครับหมดเลยทิ้งหมดเลยเหลืออยู่ตู้ตัวเดียว
กระดิกจังหน่อยวะ เราอยู่หน่อยหนึ่ง
มันขยกมันมีอาการอ่ะคล้ายว่าสะเทือนไงแต่พูดง่ายๆมันสะเทือน
ตรงไหน มันลากไปมันไม่มุดไปกับดินบ่
ก็มันเนี่ยตอนนี้มันต้องมุดธรรมดามันต้องมุดอยู่แล้วมันจะมุดไปหน่อยนึงเพราะตรงนั้นน่ะโยงขึ้นอ่ะมันก็จะขึ้นตามสลิงโยงไง
มุดไหม ครับ
เนี่ยแต่ว่าต้องเอาตรงนั้นขยับมาอีกนิดนึง
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
คันเนี่ยคันใหญ่นะต้องขยับมาอีกนิดนึง
ช่างใหญ่มาเองเลยสิครับ
ตามกำลังขยับมานิดนึงครับใกล้กว่านี้ช่วยลากมันจะได้เกยอย่างนี้หน่อย
โอ้ช่างใหญ่มาเองเลย
ครับ
ดีครับ
ไม่ได้งานหนักๆไม่คุ้มไม่ได้ชิบหายหมดเลยแหละ
ลิงอย่างเยอะเลยอะ
หนักมากถ้าเครื่องติดได้ไม่กลัวเรา
เนาะ
เนี่ยสำคัญเครื่องไปติดนี่แหละน่ากลัว
ถ้าเครื่องติดได้นี่แจ๋วเลย
เออติดได้
เพราะขนาดของเศรษฐกิจเนาะขนาดไหนบางไงเนี่ย <laughs> ผมยังลากตั้ง3 คันของจริงๆอ่ะ
เอา
ยังไงเนาะ
ผมก็ลากหมดอ่ะ
ติดเครื่องแล้ว
อันนี้ผม ไม่น่าจะยาก
อุ้ย
ถ้ามันติดเครื่องมันก็ไม่น่าจะยาก
ดึงแล้ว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  เดี๋ยวรออีกคันติดเครื่องก่อน พากด้วยครับพากด้วย พากด้วยครับ
ฝากว่างไหน
พากจังไหนก็ได้ โอ้ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว โอ้ โอ้ โอ้เสียวเด้เสียวเด้ โอ้เสียวเด้ โอ้ โอ้ เสียวเสียวเสียว เสียว โอ้โอ้ โอ้ขันหมดไหม โอ้ โอ้ เรียบร้อย เสียวมากเลยเนาะ <laughs> ผมนี่เสียวเลยอ่ะ ไปไหมช่างเดียว ไหน ฮะ กระดิกไหม ไม่กระดิกเลยนะ เออว่ะ ดูอ่ะ ไม่กระดิกเลยเด็ นี่ดูอ่ะ ไม่มีรอยดินปริเลยอ่ะ
โยกไหม
ไม่เลยลุง
โยกไหมดูอาการ
ไม่โยกเลย
มันสตาร์ทได้ ช่างไอ้รถ
นี่เห็นไหม
คนขับแมคโครยังบอกเลย
อ่ะติดได้ไหม
มัน ติดได้
เอาแต่ติดได้ติดเสียงไหนไหนคนขับไปโทรมาหน่อยดิ
ติดได้แต่มันทำงานไม่ได้
ไม่
มันบอกว่าแค่เร่งไม่ได้เฉยๆแค่นั้นเองมันบอกเมื่อวาน
ถ้าไม่ติดได้ติดได้ให้แค่โยกตัวน่ะเร่งไม่ได้มากก็ไม่มีปัญหามันโยกตัวได้
นู่นเจ้าของเหล้าใส่หมวกนั่นน่ะ
รู้นะเจ้าของแกน่ะเสื้อเขียวน่ะ
ไหนไหนเจ้าของคนนี้บอก
เสื้อเขียว
เดี๋ยวนั่งดู
นั่นแหละ
มาหน่อยดิมาหน่อยดิไหนถามหน่อย
มันดูดแรงเนี่ยมันไม่ขึ้นหรอก
ขึ้นแต่มันเสียเวลาเดี๋ยวต้องคุยข้างหน้าอีกนะ
เนาะ
ครับ เครื่องมันเป็นจังไหนมัน เอ้ยจะถามเลย มานี่ถามหน่อยถามหน่อยมันเป็นจังไหน
สลิงขาด
ไอ้เครื่องน่ะมันติดได้ไหม
มันติดได้แต่ช่างเขาบอกว่าไม่ให้ติดเขากลัวระบบไฟมัน
แต่ตามหลักเลยผมลากอยู่ของโคราชกับ ระบบไฟช็อตไปแล้วแต่ก็ถอดระบบไฟออกเลยน่าจะติดได้
ให้ช่างมาตัดระบบไฟออกได้ไหม
ก็ต้องถอดระบบไฟออกของโคราชก็ถอดระบบไฟออกเหมือนกัน ก็ติดบ้านน้อง บ้านนาวองนี่ หนักกว่านี้อีกคันใหญ่กว่านี้อีก ก็แต่ไอ้นั่นติดเครื่องได้แต่ต้องถอดใบพัดลมมันถอดออกเลยตัวนั้น เนี่ยต้องถอดพัดลมออกเลยมันจะตีน้ำเลย
ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับ
ขยายตัวขึ้นเลย
มันไม่ขยับเลย
นี่มันขยายตัวไปแล้วต้องติดหน้าเสียเวลามากเลย
ได้อยู่แต่มัน ระบบไฟมันทำงานไม่ได้
เข้าใจอยู่
งานเข้าเลย
เครื่องแล้วพวกมันใช้ตีน้อยเปิดนั่นน่ะเปิดระบบไฟน่ะ
พูด
แต่
เออ
วางคันเนี่ยถอดไอ้นั้นออกเลยระบบไฟถอดออกเลยที่สายคันเร่งใส่ตีน้อยน่ะเข้าใจไหม
เออ
เร่งธรรมดาเอา กระดาษคนยังอยู่เลย
พูน พูนคนเก่งอยู่ข้างบนพูนพูนพูน
โน
นู่น นู่นนู่น เออ ลงมาลงมา
เอา วินขึ้นแล้วทีนี้ วินเจ้าของขึ้นแล้วนี่
เรียบร้อย
เนี่ยขนาดรองเท้าบูทนี่
โอ้ดูอ่ะ ขนาดบูทยังดึงยากนะ โอ้
ปูไปหมดเลยเนี่ย
ดูอ่ะ
ก็ไม่ใช่ธรรมดาผมบอกแล้ว
โอ้ย
นี่ถ้าเอาอะไรมาขุดรอบๆเนี่ย
ไม่ขุดข้างหน้าข้างหลังอย่าขุดไม่ต้องขุดเลยขุดในช่วงนี้
ขุดข้างหน้า
ขุดในช่วงนี้มันเรียง
โอ้ยเข้ามาได้เหรอ
ตรงไหนอาจารย์ใดครับ
โทรมาไม่ได้คนนี่อ๋อคน
ติดไหมสตาร์ท
นี่
เขาบอกว่าสตาร์ทได้
ตัดได้อยู่แต่ว่ามันทำงานไม่ได้แล้ว
คนนี่แหละ
มันกระดิกไม่ได้แล้ว
เอายังไง ว่ามา มีรถสลิงมาอยู่รถสลิงมาอยู่สลิงอยู่นัดก็มีอยู่แต่มันจะพอไหมกลัวพอคือเก่าอ่ะพอหรอ
สู้อีกบอก
ฮะ
สู้อีก
มันก็ต้องนับอยู่แล้วยังไงมัน
ถ้าจกข้างหน้าเห็นใบแท็กนี่ขึ้นเลย
เออ
ยังไงก็ขึ้น
เอาคนมาขุด
งุ้ย
อุ้ย
เครื่องมือแล้ว
ถ้ามีไมโครเล็กอะ ได้เลย
นี่
เห็นอยู่นี่ไมโครเล็กอยู่ตรงนี้
ขุดข้างๆนี่ออก ได้เลย
เพราะว่ามันดูดหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่กระดิกหรอก
ดูดแน่นเลยอ่ะ
ดูดแน่น ก็เหมือนจะว่าแหละถ้าจะดึงก็เอาเฉพาะตัวไปแท็กอยู่ข้างล่าง
เออ ถอดนั้นออกถอดซีลหัวใจออก
เออ นั่นแหละ
นี่
ดึงไปเลย
เสียตี เห็นไหมเชื่อผมไหมที่ผมบอกคุณ
หรือว่ามีอยู่พี่ตุ้ง
ชื่ออะไร
ถอดสลักนี่ออกถอดสลักนี่ออกเอาบูมอาร์มเมื่อกี้ออกไปก่อน
เออ เออ
ออกไปใช่ไหมปึ๊บ
เออ
แล้วก็ถอดอันนี้ออกถอดบูมออกโคนบูมแล้วก็เอานี่ไป
เออ ไป
ทีนี้ก็ค่อยดึงตัวรถไป
นั่นจะเบาใช่ไหม
มันจะเบา
เออเสียตีแนะนำเลย
เดี๋ยวเสียตีเลยบอกคุณโคตรเก่ง
นู่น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 เฮ้ยไปเรียกมา
เอ๊ะน่าช่างเยี่ยวช่างเยี่ยวเจอแล้วเจอคู่ปรับแล้ว
ไป
เห็นไหม
คุณ
น่า น่าเห็นไหม โกยออก อันนี้40ลงคอครับ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ลงมาโกยเบิ้งแม่ ลงมา ลงมาจกให้เบิ้งแน่
เดี๋ยวติดเรียกตาลงมาโกย
ลงมาลงมา ครับ
แกมีดีกรีในร่างกายแล้วดูแล้ว
มาพี่มาพี่ โอ้แล้วโคตรเก่งนะ
สู้ต่อไปครับเดี๋ยวเอาสลิงมาก่อนสลิง ใหญ่กว่านี้
เอา เป็นกำลังใจให้ มันไม่กระดิกเลย
ถึงเอาสลิงใหญ่มาก็ไม่กระดิก
เนาะ ผมว่าไม่กระดิกหรอก ถ้าไม่ขุดออกถ้าไม่ขุดรอบก่อน เอาขุดรอบก่อน ปิดเครื่องแล้วหนีก่อนผม ลบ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  ยังสู้อีกครับยังสู้อีก เป็นกำลังใจให้ทีมงานรถดินแล้วก็ เจ้าของรถแมคโครนะครับ ถ้าดึงไม่ขึ้นก็เดี๋ยวจะเอา นี่ถ้านิ่งๆไม่ขึ้นเขาจะเอารถใหญ่มา
เอารถใหญ่มาบ่
ครับ
รถแมคโครใหญ่
ใช่เขาจะเอาคันใหญ่มาดึง
อ๋อเอาคันใหญ่มาดึง
ใช่200
ทำไม
ฮะ รถ บริษัทใหญ่เขาจะมาดึงเอา บริษัทใหญ่
ข้างในแหละ
ฮะ
มาได้อยู่มีขอนมะพร้าว
ไอ้
อ๋อ
ในเครือเขาเนี่ย
ใช่มาแล้วไม่โพหน้ามีหน้าที่ขุดดินออกรอบอย่างเดียว
นั่นก็ดึงขึ้นแล้ว
ทีนี้มันอาจจะมีส่วนดึงหน่วงเอาไว้ไม่ให้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องมันดูด
ใช่
ขนาดรองเท้า
ใช่
นี่ตามที่เรียนจบมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ที่พูดมานี่ ใช่ไหม
ใช่เหมือนกับ
อุ้ยรถมาขาย
เหมือนอ๋อไปแล้วโน่นป๋าไปแล้วโน่นโน่น ไปแล้วไปแล้วโน่น
ไหน อ๋อไม่พูดแล้ว
เรียกป๋ามา
โน่นโน่น
อ๋อแล้วยันบอกว่า
งานนี้ลำบากกว่า200รุ่น10บ่
อุ้ยลำบากกว่าเยอะ
นี่
200รุ่น10ง่ายกว่านี้
อ๋อมันกระดิกตัวได้เนาะ
เพราะว่ามันช่วยตัวเองได้
อืม
ช่วยตัวเองได้แล้ว
งานหยาบนะครับรอชมกัน
ต้นมะพร้าวเยอะด้วย
ต่อไปแล้วกัน
แต่อันนี้
ว่าจะเอาขึ้นได้ไหม
หมดสิ้นแล้ว
อ่ะคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
โทรมาแล้วก็บอกว่ามันได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีช่องอะไรนะ
ช่องรถดั้มสวยๆจรัสครับ
อ๋อรถดำสวยๆจารัตส่วนเสียตินพาซิ่งแป๊ดๆไม่รู้อยู่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน นู่น
ช่อง
ช่องเหี่ยวลั่นทุ่งด้วยครับ
ช่องอะไร
เจ๊จ๋าลั่น
ช่องเหี่ยวลั่นทุ่งครับ
อ๋อ
ช่องคลอดเขา
ฮะ
เฮ้ยช่องอะไรนะ
ว้าย
เป็นตะยาน
อีหนอไหนเบิ้งคิตตี้นะคิตตี้อ่ะ
ช่องคลอดดูหน่อยนี่
เบิ้งคิตตี้ไหนเร็ว
ช่องคลอดแล้ว อยู่ช่องคลอดกันแล้วทีนี้
ตายเลยโทรศัพท์ผมติดเหลืองแน่นอนเลยเนี่ย เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม